คนจำนวนมากเคยพูดถึงเรื่องน่าสยดสยองต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นในสนามรบช่วงมหาสงคราม แต่ไม่เคยได้รับการกล่าวถึงในหน้าหนังสือ บางเรื่องทำให้ผมแทบลมจับ บางเรื่องทำให้ผมคลื่นเหียนสะอิดสะเอียน ขณะที่บางเรื่องทำให้ผมถึงกับตัวสั่นและเหลียวกลับไปมองความมืดที่อยู่ข้างหลัง แต่ต่อให้เป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุดในบรรดาเรื่องราวเหล่านั้น ผมที่เชื่อว่าผมสามารถเล่าเรื่องน่าสยดสยองที่สุด ซึ่งน่าสยดสยองกว่าเรื่องเหล่านั้นทั้งหมดได้ เป็นความน่าสยดสยอง จากเงามืดที่ชวนตะลึงผิดธรรมชาติ และไม่น่าเชื่อว่าจะมีอยู่จริง ในปีค.ศ. 1915 ผมเป็นนายแพทย์ยศร้อยโทชั้นหนึ่งของกองร้อยทหารแคนาดา ซึ่งประจำการอยู่ที่แฟลนเดอร์ส เป็นคนอเมริกันคนหนึ่งในจำนวนอีกมากมายที่ล่วงหน้าเข้าสู่การสู้รบใหญ่ครั้งนั้นก่อนหน้ารัฐบาล ผมไม่ได้เข้าร่วมกับกองทัพด้วยความตั้งใจของตัวเองตั้งแต่แรก แต่เป็นเพราะชายคนหนึ่งซึ่งผมเป็นผู้ช่วยคนสำคัญของเขาไปสมัครเข้าร่วม คนคนนั้นคือนายแพทย์เฮอร์เบิร์ต เวสต์ ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมจากบอสตัน ผู้มีชื่อเสียง นายแพทย์เวสต์ต้องการได้รับโอกาสทำหน้าที่ศัลยแพทย์ในมหาสงครามครั้งนี้ และเมื่อโอกาสนั้นมาถึง เขาก็พาผมไปด้วย แม้ว่านั่นเกือบจะขัดกับความต้องการจริงๆของผม มีเหตุผลอยู่หลายข้อว่าทำไมผมถึงจะรู้สึกยินดีมากถ้าสงครามแยกเราออกจากกัน เหตุผลว่าทำไมผมถึงรู้สึกว่า การทำงานเป็นแพทย์รักษาคนป่วยและการเป็นเพื่อนร่วมงานกับเวสถึงยิ่งน่าหงุดหงิดมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เมื่อเขาเดินทางไปยังออตตาวาและได้เป็นแพทย์ทหารยศร้อยเอกโดยอาศัยอิทธิพลของเพื่อนร่วมวิชาชีพ ผมกลับไม่สามารถขัดขืนแรงโน้มน้าวที่ว่าผมควรจะเข้าร่วมสงครามเป็นเพื่อนเขา ตอนที่ผมพูดว่า นายแพทย์เวสกระตือรือร้นอยากเข้าร่วมในสมรภูมินั้น ผมไม่ได้จะบอกว่าเขาชื่นชอบสงครามโดยธรรมชาติ หรือเป็นห่วงเป็นใยความปลอดภัยของอารยธรรมมนุษย์ ตัวเขาคือเครื่องจักรทางปัญญาผู้เย็นชา ไร้ความรู้สึกมาโดยตลอด ยังคงร่างผอมบาง ผมบลอนด์ ตาสีฟ้า และสวมแว่นอยู่เหมือนเดิม ผมคิดว่าเขาน่าจะยิ้มเยาะอยู่ในใจอย่างลับๆ ที่ผมมักจะแสดงความกระตือรือร้นในการเข้าร่วมสงคราม และกล่าวคำตำหนิติเตียนการวางตัวเป็นกลางที่แสนเฉื่อยชาอยู่เป็นครั้งคราว อย่างไรก็ดี เขามีบางสิ่งที่เขาต้องการในแฟลนเดอร์สซึ่งกำลังตกอยู่ในการสู้รบอย่างดุเดือดนี้ และเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา เขาต้องทำให้ภายนอกดูเป็นเรื่องของการทหาร สิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่สิ่งที่ใครหลายๆคนต้องการ แต่เป็นบางสิ่งที่เชื่อมโยงกับวิทยาศาสตร์การแพทย์สาขาหนึ่ง ซึ่งแปลกประหลาดไม่เหมือนใคร ที่เขาเลือกจะศึกษาค้นคว้า และผลสำเร็จที่เขาได้รับจากการศึกษานั้นก็น่าทึ่งเป็นอย่างยิ่ง และบางครั้งก็น่าสะพรึงกลัวด้วยเช่นกัน สิ่งนั้นไม่ใช่อะไรอื่นนอกเสียจากซากศพจำนวนมหาศาลของชายที่ถูกฆ่าตายในสงครามมาใหม่ๆหมาดๆในสภาพที่ร่างกายอาจยับเยิน และขาดวิ่นได้ทุกระดับ เฮอร์เบิร์ต เวสต้องการร่างที่สดใหม่ เพราะงานที่เขาทุ่มเททำมาทั้งชีวิตคือการฟื้นคืนชีวิตให้แก่คนตาย บรรดาคนไข้ผู้ตามแฟชั่นทั้งหลายที่ช่วยสร้างชื่อเสียงให้เขา หลังจากที่เขาย้ายมาอยู่บอสตัน ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ คนที่รู้เรื่องนี้ดีมีแค่ผมซึ่งเป็นทั้งเพื่อนสนิทที่สุดของเขา และผู้ช่วยเพียงหนึ่งเดียวมาตั้งแต่สมัยยังเรียนอยู่ที่สำนักวิทยาแพทยศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยมิสคาโทนิกที่เมืองอาร์คแฮม เขาเริ่มการทดลองอันน่าสะพรึงกลัวนี้มาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยแล้ว ตอนแรกก็เริ่มทดลองกับสัตว์ตัวเล็กๆก่อน ต่อมาก็ทดลองกับร่างของมนุษย์ที่ได้มาด้วยวิธีการน่าตื่นตะลึง มีสารละลายอยู่ตัวหนึ่งที่เขาฉีดเข้าไปในเส้นเลือดของสิ่งที่ตายไปแล้ว และถ้าสิ่งเหล่านั้นสดใหม่พอ พวกมันจะตอบสนองในลักษณะที่แปลกประหลาด กว่าเขาจะได้รู้สูตรที่ลงตัวก็ต้องพบเจอกับปัญหามากมาย เพราะสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดต่างก็ต้องการตัวกระตุ้นที่ได้รับการปรับให้เหมาะสมสำหรับใช้กับมันโดยเฉพาะ ความประหวั่นพรั่นพรึงตามสะกดรอยเขาไปทุกที่เมื่อเขาครุ่นคิดถึงความล้มเหลวบางส่วนของตัวเอง นั่นคือสิ่งไร้ชื่อเรียกอันเป็นผลจากสารละลายที่ไม่สมบูรณ์แบบ ไม่ก็จากร่างที่ไม่สดใหม่พอ ความล้มเหลวเหล่านี้ยังคงมีชีวิตอยู่จำนวนหนึ่ง ตัวหนึ่งอยู่ในโรงพยาบาลบ้า ส่วนตัวอื่นๆหายไปอย่างไร้ร่องรอย และเมื่อไรก็ตามที่เขาคิดถึงจุดจบที่แม้จะไม่น่าเป็นไปได้ แต่ก็น่าคิด เขามักจะตัวสั่นสะท้าน แม้ว่าภายนอกแทบจะไม่แสดงอารมณ์ความรู้สึกใดๆ ออกมาเลยก็ตาม ไม่นานนัก เวสก็ได้รู้ความสดใหม่คือเงื่อนไขสำคัญที่สุดของร่างทดลองที่นำมาใช้ประโยชน์ได้ และก็มักจะหันไปใช้วิธีลักขโมยศพเป็นครั้งคราว แม้วิธีการดังกล่าวจะเป็นความมักง่ายที่ผิดธรรมชาติ และไม่ชวนให้รู้สึกสบายใจ เลยก็ตาม สมัยเรียนมหาวิทยาลัย และช่วงที่เราทั้งคู่เริ่มทำงานในเมืองแห่งโรงงานอุตสาหกรรมอย่างเมืองโบลตัน ผมมีทัศนคติในทางชื่นชมเขาเป็นส่วนใหญ่ แต่ยิ่งแนวทางของเขาบ้าบิ่นขึ้น ผมก็เริ่มเกิดความรู้สึกกลัวขึ้นมา ผมไม่ชอบสายตาของเขาเวลาที่เขามองดูร่างกายที่มีชีวิต และมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ แล้วการทดลองอันน่าสะพรึงกลัวในห้องทดลองใต้ดินก็เกิดขึ้นในตอนที่ผมทราบว่า ร่างทดลองร่างหนึ่งที่เขานำมาใช้เป็นร่างที่ยังมีชีวิตอยู่ในตอนที่เขาได้มันมา นั่นเป็นครั้งแรกที่เขาสามารถฟื้นคืนความคิดอ่านที่เป็นเหตุเป็นผลขึ้นในตัวศพได้ และความสำเร็จที่ได้มาพร้อมกับราคาสูงลิ่วที่ต้องจ่ายก็ยิ่งทำให้เขาด้านชามากขึ้น ผมไม่กล้าพูดถึงแนวทางของเขาในช่วง 5 ปีนั้น ที่ผมยังอยู่กับเขาก็เพราะความหวาดกลัวเพียงอย่างเดียว และได้เป็นที่ประจักษ์พยานรู้เห็นสิ่งต่างๆ ที่ลิ้นของมนุษย์ไม่สามารถเอื้อนเอ่ยถึงมันได้ นับวันผมยิ่งรู้สึกว่าตัวฮาร์เบิร์ต เวสต์น่ากลัวกว่าสิ่งที่เขาทำ ความรู้สึกดังกล่าวผุดขึ้นมาในหัวผม ตอนที่ผมมองเห็นอย่างชัดเจนแล้วว่า ความกระหายใคร่รู้ในทางวิทยาศาสตร์ตามปกติของเขาที่อยากยืดชีวิตของมนุษย์ให้ยืนยาวขึ้น ได้ค่อยๆดำมืดลง จนกลายเป็นเพียงความอยากรู้อยากเห็นที่น่ากลัวน่าขยะแขยง และความรู้สึกชื่นชอบอย่างลับๆที่เขามีต่อภาพอันน่าหลงใหลของความตาย ความสนใจของเขา กลายเป็นความหมกมุ่นที่น่าสะพรึงกลัวและวิปริตต่อสิ่งที่ผิดเพี้ยนบิดเบี้ยว เขามองดูสัตว์ประหลาดน่าสะพรึงกลัวที่เกิดขึ้นจากน้ำมือของเขาด้วยความพึงพอใจ ทั้งที่ถ้าเป็นมนุษย์ที่มีสภาพจิตปกติ คงจะพากันขาดใจตายด้วยความกลัวและความขยะแขยงเสียเป็นส่วนใหญ่ ถ้าได้เห็นเจ้าสิ่งนี้ เขาได้กลายมาเป็น โบดแลร์ผู้จู้จี้พิถีพิถัน แห่งการทดลองเรือนร่าง ทางกายภาพ เอลากาบาลุส ผู้เฉื่อยชาแห่งแดนสุสาน เขาเผชิญกับภยันอันตรายนานับประการโดยที่ตาไม่กระพริบ เขาก่ออาชญากรรมโดยไม่รู้สึกรู้สาใดๆ ผมคิดว่า จุดสูงสุดได้มาถึง เมื่อตอนที่เขาพิสูจน์ข้อเสนอของตัวเองได้สำเร็จว่าคนเราสามารถปลุกชีวิตที่มีความเป็นเหตุเป็นผลให้ฟื้นคืนกลับมาได้ เขาจึงต้องแสวงหาโลกใหม่ที่ตัวเองได้ออกไปพิชิตด้วยการทดลองคืนชีวิตให้แก่ส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งถูกแยกออกจากกัน เขามีแนวคิดเพี้ยนพิลึกไม่เหมือนใครว่าเซลล์ที่มีชีวิตแต่ละเซลล์ ต่างมีชีวิตที่เป็นอิสระของตัวมันเอง ส่วนเนื้อเยื่อของตัวประหลาดคือสิ่งที่แยกขาด จากระบบเชิงสรีรวิทยา ตามธรรมชาติและยังประสบความสำเร็จสร้างผลลัพธ์ขั้นต้นที่น่าสะพรึงกลัวออกมา ในรูปของเนื้อเยื่อที่ได้รับการเพาะเลี้ยงและไม่มีวันตาย ซึ่งได้มาจาก ไข่ที่ใกล้จะฟักตัวของสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งในเขตร้อนที่ไม่สามารถบรรยายได้ว่าเป็นตัวอะไร มีประเด็นทางชีววิทยาอยู่สองประเด็นที่เขาต้องการหาคำตอบให้ได้ หนึ่ง คือการกระทำที่ประกอบด้วยความมีเหตุมีผล และความรู้ตัวจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ หากมีไขสันหลังและศูนย์กลางประสาทจำนวนมาก แต่ไม่มีสมอง และ 2. ส่วนต่างๆของสิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นอินทรีย์ภาพ ซึ่งเคยเป็นก้อนเดียวกันแต่แยกขาดออกจากกันเพราะการผ่าตัดสามารถเชื่อมโยงอยู่ด้วยกันได้โดยอาศัยความสัมพันธ์บางอย่างที่มีลักษณะเบาบาง เหมือนอากาศธาตุจับต้องไม่ได้ และเป็นสิ่งอื่นที่ไม่ใช่เซลล์อันมีสภาพเป็นวัตถุหรือไม่ ถ้าคิดจะทำการวิจัยเรื่องนี้ก็จำเป็นต้องมีแหล่งที่สามารถให้เลือดเนื้อของมนุษย์ที่ถูกสังหารมาใหม่ๆได้ในปริมาณมหาศาล นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเฮอร์เบิร์ต เวสต์ถึงเข้าร่วมในมหาสงคราม สิ่งที่เหมือนภาพฝันและไม่อาจเอ่ยถึงได้นั้น เกิดขึ้นตอนเที่ยงคืนของคืนคืนหนึ่งในเดือนมีนาคม ปีค.ศ. 1915 ในโรงพยาบาลสนามแห่งหนึ่งหลังแนวรบที่หมู่บ้าน แซงเอรัว จนถึงตอนนี้ผมยังนึกสงสัยว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น คือฝันร้ายที่เกิดจากอาการเพ้อใช่หรือเปล่า เวสต์มีห้องทดลองส่วนตัวในห้องฝั่งตะวันออกของอาคารชั่วคราว ที่มีลักษณะคล้ายโรงนา เขาได้ห้องนี้มาด้วยการร้องขอ โดยบอกว่าเขากำลังพัฒนาวิธีการใหม่ ที่ได้ผลในการรักษาผู้ป่วยที่แขนขาขาด พิกลพิการไร้ทางเยียวยา ที่นั่นเขาทำงานเหมือนคนขายเนื้อท่ามกลางภาชนะที่เต็มไปด้วยเลือด ผมไม่สามารถทำใจให้คุ้นเคยได้เลย เวลาที่เขา จัดการชำแหละหรือจัดจำแนกประเภท ให้ของบางอย่างด้วยท่าทีขบขันไร้ซึ่งความจริงจังใดๆ หลายครั้งที่เขาทำการผ่าตัดให้ทหารและได้ผลดีเยี่ยม แต่ความเพลิดเพลินใจของเขา โดยหลักๆ กลับเกี่ยวข้องกับเรื่องของ สาธารณประโยชน์หรือเรื่องของการกุศลน้อยมาก และเขามักจะมีคำอธิบายจำนวนมากให้แก่เสียงต่างๆที่ฟังดูประหลาด แม้จะอยู่ท่ามกลางเสียงดังระงมสับสนของผู้คน ที่ต้องประสบพบเจอกับความโชคร้าย ในบรรดาเสียงเหล่านั้น คือเสียงปืนพกที่มักจะดังขึ้นอยู่บ่อยครั้ง แน่นอนว่า เสียงนี้ไม่ใช่สิ่งแปลกประหลาดแต่อย่างใดในสนามรบ แต่สำหรับโรงพยาบาลแล้ว เสียงนี้ไม่ใช่เสียงที่พบได้บ่อยนัก ร่างทดลองที่นายแพทย์เวสฟื้นขึ้นมา ไม่จำเป็นต้องคงอยู่ได้นาน และไม่จำเป็นต้องให้คนจำนวนมากมาเห็น นอกจากเนื้อเยื่อของมนุษย์แล้ว เวสยังใช้เนื้อเยื่อจำนวนมากซึ่งเป็นของสัตว์เลื้อยคลานที่เขาเพาะเลี้ยงเอาไว้ และให้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง สิ่งนั้นรักษาชีวิตให้แก่เซเซียลที่ปราศจากอวัยวะได้ดีกว่าวัสดุจากมนุษย์ และนั่นคือกิจกรรมหลักที่เพื่อนของผมทำอยู่ในเวลานี้ ในมุมมืดของห้องทดลอง มีหม้อขนาดใหญ่ซึ่งปิดมิดชิดตั้งอยู่บนตะเกียง บ่มตัวหนึ่ง ในนั้นเต็มไปด้วยเซลล์จากสัตว์เลื้อยคลานชนิดนี้ ซึ่งนับวันมันมีแต่จะเพิ่มจำนวนและเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ในคืนที่ผมเล่าไปแล้วว่าเราได้ทดลองร่างใหม่ที่วิเศษมากมาไว้ในครอบครอง เป็นชายผู้มีทั้งร่างกายที่ทรงพลังและจิตใจที่แข็งแกร่ง ซึ่งรับประกันได้ว่าระบบประสาทนั้นจะไวความรู้สึกเป็นพิเศษ ต้องบอกว่าเป็นตลกร้ายอย่างหนึ่ง เพราะเขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่ช่วยให้เวสได้เข้าประจำการ แต่เวลานี้เขากลับกลายเป็นผู้ร่วมงานของเรา ยิ่งไปกว่านั้น ในอดีตเขายังเคยศึกษาทฤษฎีการฟื้นคืนชีวิตภายใต้การดูแลของเวสอย่างลับๆด้วย ร้อยตรีเซอร์อีริก มอร์แลน แครฟเฟมลี คือศัลยแพทย์ที่เก่งกาจที่สุดในกองพลของเรา และได้รับคำสั่งให้ไปปฏิบัติหน้าที่ในแผนกประจำการแซงเอรัว เมื่อข่าวการสู้รบอย่างหนักถูกส่งไปถึงกองบัญชาการ เขาเดินทางมาโดยเครื่องบินซึ่งขับโดยร้อยโทโรนัลด์ ฮิล ผู้ห้าวหาญ และถูกยิงตกตอนที่เครื่องบินอยู่เหนือจุดหมายพอดี ภาพตอนที่เครื่องบินตกนั้นน่าตื่นตาและน่าสยดสยอง ฮิลอยู่ในสภาพเละเทะจนจำไม่ได้ แต่ซากเครื่องบินที่ทับร่างของศัลยแพทย์ผู้ยิ่งใหญ่คนนั้นทำให้ศีรษะเกือบขาดออกจากตัว แต่ส่วนอื่นกลับไม่เป็นอะไร เวสยึดเอาร่างไร้ชีวิตของผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพื่อนและนักวิชาการร่วมวงการมาไว้กับตัว ด้วยความละโมบ และผมก็ต้องตัวสั่นสะท้าน เมื่อเขาจัดการตัดศีรษะให้ขาดออกจากตัว วางมันลงในภาชนะขนาดใหญ่ที่ใส่เนื้อเยื่อแยะๆของสัตว์เลื้อยคลานไว้ในนั้น เพื่อรักษามันไว้สำหรับการทดลองในอนาคต และดำเนินการทดลองกับร่างบนเตียงผ่าตัดที่โดนตัดหัวไปแล้วเรียบร้อย ตามขั้นตอนต่อไป เขาจัดการฉีดเลือดใหม่เข้าไป จัดการเชื่อมเส้นเลือดดำ เส้นเลือดแดง และเส้นประสาทบนคอที่ไร้หัวเข้าด้วยกัน จากนั้นก็ปิดโพรงอันน่าสยดสยองเสียให้เรียบร้อย ด้วยผิวหนังซึ่งนำมาจากร่างทดลองร่างหนึ่ง ในชุดเครื่องแบบทหารซึ่งไม่สามารถระบุตัวได้ว่าเป็นใคร ผมรู้ว่าเขาต้องการอะไร เขาต้องการจะดูว่า ร่างที่มีความเชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อนของตัวระบบ แต่ไร้หัวนี้จะแสดงสัญญาณใดๆของชีวิตที่มีการคิดซึ่ง ต่างออกไปจากเซอร์อิริก มอร์แลน แคฟเฟมลี หรือไม่ แม้ครั้งหนึ่งจะเคยเป็นผู้ทำการศึกษาการฟื้นคืนชีวิตให้แก่ศพแต่เวลานี้ ร่างที่นิ่งเงียบนี้ กำลังจะถูกปลุกขึ้นมาเพื่อเป็นตัวอย่างของสิ่งนั้น ผมยังมองเห็นเฮอร์เบิร์ต เวสต์ได้อย่างชัดเจน ใต้แสงไฟอันชั่วช้าสามารถ ระหว่างที่เขาฉีดสารละลายปลุกชีพศพเข้าใส่แขนของร่างที่ไร้หัว ผมไม่สามารถบรรยายถึงฉากดังกล่าวได้ ผมคงหมดสติถ้าพยายามทำแบบนั้น เพราะในห้องที่เต็มไปด้วยซากของสิ่งที่ตายไปแล้ว และได้รับการจำแนกประเภทอย่างเป็นระเบียบแห่งนั้น มีแต่ความวิปริต บนพื้นลื่นๆมีแต่เลือดและซากของสิ่งที่ดูเป็นมนุษย์น้อยกว่ากองสุมกันอยู่ จนสูงถึงข้อเท้า ส่วนสิ่งน่ารังเกียจจากสัตว์เลื้อยคลานก็กำลังแตกหน่อแตกกอ ผุดผายให้เห็นเป็นฟองและอบบ่มอยู่บนเปลวไฟสลัวสีออกเขียวน้ำเงินที่กระพริบอยู่ตลอดเวลา ในมุมของเงามืดที่อยู่ไกลออกไป ตามที่เวสทำการสังเกตครั้งแล้วครั้งเล่า ร่างทดลองนี้มีระบบประสาทที่วิเศษมาก เราคาดหวังกับมันเอาไว้มาก และเมื่ออาการกระตุกเริ่มปรากฏขึ้น สัก2หรือ3ครั้ง ผมก็มองเห็นความสนใจคลั่งไคล้ปรากฏขึ้น บนใบหน้าของเวส ผมคิดว่าเขาพร้อมจะเห็นข้อพิสูจน์ความคิดเห็นที่นับวันมีแต่จะหนักแน่นมั่นคงขึ้นเรื่อยๆของตัวเองแล้วว่า สติความรู้ตัว ความมีเหตุมีผลและบุคลิกภาพคือสิ่งที่สามารถดำรงอยู่ได้ โดยเป็นอิสระจากสมอง ว่ามนุษย์นั้นไม่ได้มีดวงวิญญาณอันเป็นศูนย์กลางที่เชื่อมต่อองค์ประกอบต่างๆเข้าไว้ด้วยกัน แต่เป็นเพียงแค่ เครื่องจักรชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นศูนย์รวมของกลุ่มก้อนระบบประสาทที่แต่ละส่วนต่างก็มีความสมบูรณ์ในของตัวเอง แค่การสาธิตที่ประสบความสำเร็จเพียงครั้งนี้ครั้งเดียว เวสก็จะสามารถจัดให้ปริศนาลึกลับของชีวิตไปอยู่ในหมวดหนึ่งของ ตำนานปกรณัมได้ เวลานี้ร่างนั้นเกิดอาการกระตุกรุนแรงยิ่งขึ้นกว่าเดิม และก็เริ่มจะกระตุกในลักษณะที่น่ากลัวต่อสายตาที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้นของเรา แขนที่มีอาการสั่นอย่างน่าวิตก ขาทั้งสองข้างงอขึ้นและกล้ามเนื้อจำนวนมากเกิดการหดตัวจนทำให้ร่างบิดเร้าดูน่าขยะแขยง แล้วเจ้าสิ่งไร้หัวนั่นก็ยกแขนขึ้นในลักษณะการที่แสดงถึงความสิ้นหวัง เป็นอาการของความสิ้นหวังที่เพียงพอจะช่วยยืนยันได้ว่าทฤษฎีทุกข้อของเฮอร์เบิร์ต เวสต์นั้นถูกต้อง เส้นประสาทต่างๆในร่างยังคงจดจำกริยาสุดท้ายในชีวิตของชายคนนั้นได้ นั่นคือการดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอดจากเครื่องบินที่กำลังตกลงสู่พื้น ส่วนอะไรเกิดขึ้นตามมาหลังจากนั้น เรื่องนี้ผมไม่รู้แน่ชัด ทั้งหมดอาจเป็นภาพหลอนจากอาการช็อกที่เกิดจากการพังถล่มของตึก ซึ่งเกิดขึ้นอย่างกระทันหันเพราะถูกยิงโจมตีด้วยปืนใหญ่ของฝ่ายเยอรมันก็ได้ ใครจะปฏิเสธสิ่งที่เราพูดได้ ในเมื่อเวสกับผมคือคนกลุ่มเดียวที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ เวสมักจะชอบคิดแบบนั้นก่อนหน้าที่เขาจะหายตัวไปเมื่อไม่นานมานี้ แต่ก็มีหลายครั้งที่เขาไม่สามารถคิดแบบนั้นได้ เพราะไม่มีทางจะเป็นเรื่องปกติไปได้ถ้าเราสองคนมีภาพหลอนแบบเดียวกัน เหตุการณ์ที่น่ากลัวนั้นไม่มีอะไรซับซ้อน แต่ที่มันควรค่าแก่การใส่ใจก็เพราะความหมายบางอย่างที่มันสื่อออกมาโดยนัย ร่างบนเตียงผ่าตัดลุกขึ้นพร้อมกับกำมือสเปะปะสปะไปมา อย่างคนตาบอดและคนที่กำลังตกใจกลัวสุดขีด และเราก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งด้วย ผมไม่ควรเรียกเสียงนั้นว่าเป็นเสียงพูด เพราะมันฟังดูน่าสยดสยองเกินไป แต่น้ำเสียงของเสียงนั้นไม่ใช่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด เช่นเดียวกับเนื้อความที่มันสื่อ มันแค่ร้องลั่นออกมาว่า กระโดดโรนัลด์ เห็นแก่พระเจ้ากระโดด สิ่งที่น่าสยดสยองคือที่มาของเสียงนั้น เสียงนั้นดังมาจากภาชนะปิดฝาขนาดใหญ่ตรงมุมห้อง อันน่าสยดสยองใต้เงามืดที่คืบคลานอยู่ในเวลานั้น